ครับผม พบกับเราช่องบักหล่าโอบบุญนะครับผม โอ้โห ดูนอนเวนทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับผม โอ้โห สบายเกิน สบายเกินแล้วแม่ลูกเนี่ย โอ้โห บรรยากาศเย็นสบายกับทรายนุ่มๆ ของเขา โอ้โห ดูนอน สบายเกินเนาะ โอ้โห ดูเลย แม่เตย แม่เตย อุ้ย โดนก้านคอ โอ้ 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 พากันนอนกลางวันเนาะ โอ้ มีความสุขหลายเนาะ โอ้ โอ้ ตื่นแล้ว โอ้ ตกใจ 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 อุ้ย อุ้ย ตื่นมาตกใจอะไรโอบ โอ้ ตื่นมาตกใจวิ่งหนีเลย โอ้ โอ้ พากันนอนกลางวันเนาะ ปัดโธ่ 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 กินแล้วนอนพักผ่อนกายาของแท้ตัวนี้ โอ้ ของแท้ตัวนี้ <laughs> โอ้ คือตกใจตื่นคักแท้ โอ้ ตกใจตื่นคักแท้โอบ โอ้ย <laughs> นอนต่อลูก นอนต่อลูก โอ้ย นอ นอนต่อลูก นอนต่อ